อุ้ยใส่ตะ
อืมวันนี้ก็พาไม่เจอจุ๊จังนานสองปี
โห
แบบผมยาว พาจุ๊จังมาฉลอง
ใช่
ริมแม่น้ำ
ฉลองเรื่องใน
นี่
วงการ
คลองแสนแสบ
อาจจะตกนะคะ ถ้าตกนะคะ ไม่ตลกนะคะ
ว้า
ว้าว
ว
นี่คือจุ
จุ
ถูกอ่ะอินเชอร์เลยค่ะ
อะไรอ่ะ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ พอดีชอบกินแบบปรุงใส่เยอะๆว้าวให้ตายเถอะ
ว้า ว ว้า
ว้าว
ย
ป่าสั่งอะไรหรือยัง
แหมรู้จะจัง
อุ้ยอะไรอะขอนะ ขอยัดเขี่ยดูอุ้ยอะไรอะ อืม
พี่ใช้ตะเกียบด้วยฮะ
อร่อย
แมนบอ
แมม
ปกติมากินเลยแบบดิบ
อีบอก
แมน
เมื่อกี้ว่าต้องกินน้ำเปลือง
มับเข้าไป
อุ้ยอร่อย
ยัง
อ๋อ
ชอบเล่นตลกตลอดเลยอ่ะ
เป็นคนสวยแล้วก็ตลกได้นิดนึง เออดี
อื ม
มันจูซี่มากเลยอะ
จริงหรือเปล่า ปกติไม่ทานนะคะ อืมก็พอทานได้ค่ะ
แต่ล็อก อืม
ไม่ใช่แบบ
ตัว ที่แท้ทู อืม
ยังไง
อุ้ยดีมาก
มันเข้าเนื้อไหม
มันแบบมันเข้าเนื้อแบบเส้นข้าวปุ้นคือแบบเส้นข้าวปุ้นมันต้องอย่างนี้ดิมันต้องใหญ่
เข้าเส้นเนาะ แมน
ๆอืม
ไม่เป็นไรอะไรเข้าตา ทิชชู่มาอะไรเข้าตาพี่กู
อยากโทรไปบอกพ่อกับแม่ว่า
ว่า
เจอส้มตำที่ถูก
อ๋อ
ถูกต้อง ได้ตำข้าวปุ้นแบบ นี้อีกก็หนึ่งเอาแต่ข้าวปุ้น อืม
แบบใส่แต่ขนมจีนนะคะ
love อันนี้มาก วีเวอร์
คำนี้มัน มับเข้าไป
อืม ซีดิวนั่งมองหน้าอุ้ย
รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกู
สรุปกูรักเขา กูรักกูหลงกูรักกูหลงอะไร มีเกิน
แยกไม่ออกเลยค่ะอันไหนตะเกียบพอดีมีสีดำกับสีเนื้อด้วยเหรอคะตะเกียบรุ่นนี้
ใช่ค่ะ
เผ็ดมาก
มา
ไปครับ
อืม ให้อันนี้คือแบบร้อยคะแนน อันนี้ร้อยห้า
สุกมาก อ่ะ ร้อยห้าเลยเหรอ
ร้อยสิบ
ร้านนี้อูมปันสุขมากเพราะว่าอูมามิอ่ะ
จริง ทำไมอ่ะ
อูมามิคิมิโนโตะโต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 